ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTW ขอนแก่นครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูปั๊มลมนะครับ เข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลม แบบสายพานนะครับ ตัวนี้เป็น สองร้อย ลิตรนะครับ ของโปโลสองหัวนะครับ ตัวนี้ มอเตอร์น่าจะมาสามแรงนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเป็นไง แพ็คมาอย่างดีนะครับ มาจากนอกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง การขนส่งหรือว่าสินค้าชำรุดนะครับผม สองศูนย์หกห้าขีดสองร้อย แอล นะครับ นี่นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ภายในนะครับผม ทางบริษัทก็แพ็คมาอย่างดี เดี๋ยวรอดูเปิดครับว่าเป็นไง ตัวนี้จะเป็น Valu นะครับ สามแรง รับประกันหนึ่งปีนะครับผม ก็ สวยงามมากนะครับ มาดูรูปร่างนะครับ นี่สามแรงนะครับผม ถังสองร้อยลิตรนะครับ รับประกันหนึ่งหนึ่งปีนะครับผม ใช้สูบสองหัวนะครับ ปั๊มหัวสูบสองหัวสายพาน นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์สามแรงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้จะมี capa แล้วก็ overload นะครับผม กันกันความร้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเคยนะครับผม จะมีประตูลมนะครับ เล็กกับใหญ่นะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็คือ safety นะครับ safety ที่มีมา pressure นะครับ ปั๊มลมประเภทนี้ งานหนักงานเบางาน ใหญ่ได้หมดนะครับผม เพราะว่าถังเขาค่อนข้างใหญ่ pressure switch อยู่ฝั่งนี้ครับ งานก็เนียนนะครับผม ก็ปั๊มลมตัวนี้ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ KTW Line หกพัน นะครับ หรือว่าเข้าไปค้นหาใน ดับเบิลยู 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 เค ที ดับเบิลยู นะครับผม ก็ราคาก็ไม่แพงที่คิดนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันที่ปั๊มลม Valu นะครับ สามแรงสองร้อยลิตรนะครับ แบบสายพานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ